สวัสดีค่ะเป็นเพื่อนชาว Facebook และ Socialcam นะคะ คลิปนี้คือน้องเกดจะมาประกาศผลว่า ใครที่ได้รางวัลของจอนั้นน้องเกดไม่สบายนิดนึงเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้แต่งหน้าแล้วก็เดินซับทั้งวันเลยก็คือ จะมาประกาศผลนะคะว่าใครที่ได้รางวัลที่1 2 3จากทางจอดาน่านะคะ คนแรกนะคะที่อยากจะให้คือ คา เดี๋ยวแป๊บนึงเนาะ นี่นะคะคนแรกที่ได้คือคุณคนนี้ค่ะ คาวาคาวา ควาควาอะไรเนี่ยนัทธา ริกานะคะคุณนัทธริกานะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะกับรางวัลที่หนึ่งเพราะว่าน้องเกดเห็นแล้วน้องเกดรู้สึกว่าแบบ มันใช่อ่ะมันรู้สึกว่ามันเป็นทรงเดียวกันกับน้องเกดอ่ะคือใส่ทุกวันใส่จนตาลอยใส่จนตาดำเล็กเหลือนิดเดียว <laughs> เป็นโอเคนะคะคนต่อมาคนรางวัลที่สองก็คือ รางวัลที่สองคือคุณ PHB นะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง คนนี้นะคะเล่นทาง Facebook ก็คือ PHB นะคะคนนี้ นะคะ เขาบอกว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือครีมกันแดดนะคะก็คือ อย่างที่น้องเกดบอกทุกครั้งนะคะว่าครีมกันแดดเป็นสิ่งที่สำคัญมากเราควรที่จะทาไม่ว่าเราจะผิวหน้าดียังไงแต่ครีมกันแดดเราก็ต้องทานะคะโอเคค่ะคนต่อมา ที่ได้รางวัลก็คือ3 4 5ก็คือจะเป็นคุณ Timeless นะคะแล้วก็ Samsy Secret แล้วก็พรีม นะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะ นะคะคุณแซม ซอมซี่ซีเครตนะคะ แล้วก็คุณ Timeless นะคะ แล้วก็คุณ พีมแพลวหรืออะไรเนี่ยค่ะ ก็ยินดีด้วยนะคะกับ5คนที่ได้นะคะก็เดี๋ยวจะ ให้ติดต่อกลับมานะคะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะแล้วก็ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้แล้วเดี๋ยวน้องเกดก็จะ แล้วก็คอมเมนต์ที่อยู่มาน้องเกดก็จะส่งของไปให้เนาะแล้วก็ โอ้เมื่อวานเหนื่อยมากเดินซับหน้าตั้งแต่แบบแต่งหน้าตั้งแต่แบบ7 โมง 8 โมงยันแบบ2 โมง 3 โมงเสร็จปุ๊บกินข้าวพักอยู่ชั่วโมงกว่า2 ชั่วโมงแล้วก็4 โมงครึ่งจนถึงแบบทุ่มกว่าจนหลีดเต้นเสร็จอะซับตลอดเลยเหนื่อยมาก ก็ใครที่สนใจนะคะก็ติดต่อน้องเกดมาได้เนาะแล้วก็ ส่วนเรื่อง pre-order นะคะสำเพ็งก็พวกแปรงอายไลเนอร์อะไรอย่างเงี้ยก็ดูคลิปที่ผ่านมาเนาะ ก็ pre ได้แล้วนะคะเพราะตอนนี้เปิดรับแล้วนะคะจนถึงวันที่3 กุมภานะคะดินสอเขียนคิ้วเมืองจีนไฮไลท์ MTI ปัดแก้ม MTI สีชมพูอะไรอย่างเงี้ย ก็ pre-order เข้ามาได้นะคะ ก็บอกกันได้เนาะโอเคค่ะ คลิปนี้ไปเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย ติดต่อมานะยินดีด้วยนะคะ ใครไม่ได้อย่าเสียใจเดี๋ยวจะหามาอีก หามาอีกแน่นอน แล้วก็เดี๋ยวดูคลิปแต่งหน้าของจอร์ดาน่าว่ามีไม่กี่อย่างแต่สวยฉ่ำชัดเจนทุกอย่างเลย บ๊ายบายค่ะ